มหาศึกล้างพิภพตอนที่ 174 หลัวเฟิงตบหน้าเลือดศาลพระองค์จัดให้ อันดับแรก โฮยาตบหน้ากันกลางรายการ งานนี้เลือดพุ่งไม่ใช่เพราะบู แต่เพราะตบหน้า โรเฟิงต้องมาตัดสินคดีลูกน้องของราชาโลหิตแบบเรียลไทม์ต่อหน้าเจ้าตัวเลยด้วย ไม่ให้ซีนหายใจสักนิด ก็เพราะว่าหลังจากหลัวเฟิงบุกพังบททดสอบโลหิตแบบไม่ให้เกียรติใคร บริษัทจักรวาลก็จัดหนักให้ภารกิจขั้นที่ 3 มาทันที โดยเจาะจงไปที่พี่เลือดโดยเฉพาะ ภารกิจคืออะไร ก็แค่ให้หลัวเฟิงตัดสินคดี 21 คน ซึ่งในนี้มีราชาอมตะ 2 กับผู้ครองดาวอีก 19 คน ที่ไปทำเรื่องเกินเบอร์เกินโควต้า ให้ตายเธอยู คนพวกนี้คือเส้นเลือดใหญ่ของราชาโลหิตเลยนะตะเอง แถมที่พีคคือไม่ต้องให้ใครจับ บริษัทสั่งให้ราชาโลหิต จับลูกน้องตัวเองมาให้หลัวเฟิงพิพากษา เรียกว่าตบหน้าแบบ full combo เพิ่งโดนหลัวเฟิงบุกใส่ไปหมาดๆตอนก่อน ตอนนี้ยังต้องมาโดนตัดสินลูกน้องต่อหน้าอีก เอ้า นี่มันละครจักรวาล หลัวเฟิงตัดสินยังไงล่ะ ก็ไม่สนใจน้ำหน้าใครทั้งนั้น แม้ว่าราชาเลือดจัดเต็ม ทั้งสาวสวยเหล้าหรู ปูเสื่อเชียร์ขนาดแถมคำพูดหวานว่า โอ้ ท่านรุดเฟิง ช่างเป็นขุนพลของท่านเจินเหยียนอะไรจะเทพปานนี้ แต่หลัวเฟิงทำหน้านิ่งบอกว่ากฎก็คือกฎ มุกดราม่าก็ไม่ช่วย สุดท้าย 21 คน โดนตัดสินประหารยกชุด ไม่มีใครรอด ราชาเลือดถึงกับอึ้งแดกบอกว่า อีหยังวะ กูลงทุนตั้งขนาดนี้ทำไมไม่เห็นใจบ้าง แต่ขอโทษนะครับ โลกนี้มันไม่ใช่ละครน้ำเน่า นี่มันจักรวาลเว้ยพี่ ท้ายที่สุด หลัวเฟิงได้ใจเบื้องบนไปเต็มๆ บริษัทจักรวาลทุกระดับพากันปรบมือรัว เออ ไอหนุ่มนี่แหละลูกผู้ชายเต็มร้อย ภารกิจนี้จึงเป็นอีกหมุดหมายที่หลัวเฟิงแสดงให้เห็นว่าจะเทพก็ต้องมีหลักการไม่ใช่แค่เก่งแล้วยิง อย่างแรกก่อนเลย ภารกิจขั้นที่ 3 ของหลัวเฟิงนี่บอกเลยว่าเต็ม 10 ไม่หัก เพราะเจ้าตัวทำได้ถึง 100%เต็มๆ แต้มก็ฟาดไปเลยจุกๆ 300,000 คะแนน แต่ยังไม่ทันดีใจอะไร ก็เจอบูมเมอแรงจักรวาลตีกลับใส่เต็มกระบาล ทำไมถึงว่าเป็นบูมเมอแรง ก็ภารกิจขั้นที่ 4 นี่สิ ให้หลัวเฟิงต้องกลับมาจัดการคนในตระกูลของตัวเอง ไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ ใน 21 คนที่โดนพิพากษา มีพ่อเขาอยู่ด้วยจ้า หลังจากที่หลังเฟิงได้ตำแหน่งผู้ตรวจการแห่ง 5 จักรวาลใหญ่ ตระกูลหลัวก็พุ่งทะยานสู่ระดับเงาจักรพรรดิ สมาชิกสายเลือดแท้ก็หลายแสน ยังไม่นับพวกญาติลูกพี่ลูกน้องลุงอาแม่ยายสามีเพื่อนบ้าน รวมๆแล้วทะลุหลักล้าน ด้วยจำนวนมหาศาลขนาดนั้น แน่นอนว่าต้องมีแมลงกินบ้านซุกซ่อนอยู่ และภารกิจนี้ก็คือให้หลัวเฟิงล้างบางเอง ใครทำผิดฆ่า ใครหนักหน่อยขัง ใครไม่ผิดปล่อย ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่พ่อก็ไม่เว้น บริษัทก็อยากเห็นว่าหลัวเฟิงจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าไม้เท้าคนแก่ หรือจะลูกพ่อลูกแม่ยังไงก็ต้องเอาไว้ก่อน ผลตัดสินเป็นยังไงรู้ไหม 13 คนถูกตัดสินประหาร หลัวเฟิงลงมือเองด้วยนะ ไม่ใช่เล่น 4 คนขังยาวหมื่นปี 3 คนขังเบาๆ สบายๆ100 ปี แต่พ่อของตัวเองล่ะ หลัวเฟิงขอ safe ไว้ก่อน ไม่แม้แต่จะพิพากษา ประกาศเลยว่าพ่อข้าไม่มีความผิด แล้วก็ส่งภารกิจปิดจ็อบไปดื้อๆ บริษัทรู้เข้าก็หัวร้อนดิ คะแนนภารกิจรอบนี้เลยโดนหักเหลือแค่ 70% บริษัทให้เหตุผลว่า เอ็งเล่นไม่พิพากษาเลย ขนาดแกล้งตัดสินโชว์ก็ไม่ทำ นี่มันแบ่งแยกเรื่องส่วนตัวไม่ได้ชัดๆ หลัวเฟิงว่าไงรู้ไหม จะให้ข้าศาลพ่อตัวเองอย่าฝัน ต่อให้บริษัทโกรธ ต่อให้โดนหักแต้ม ข้าก็จะยืนยันแบบนี้ตลอดไป พ่อข้าก็คือพ่อข้า คุณล่ะ ถ้าเป็นคุณจะพากษาพ่อไหม หรือจะเลือกแบบหลัวเฟิง